ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับผมดงควายไทยพัฒนานะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เลี้ยงควายอยู่ใกล้เคียงกันนี่เองนะครับอยู่ในเขตเมืองพิษณุโลกนี่นะครับผม นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพี่ท่านนี้กันนะครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับจะรบกวนพี่แนะนำตัวเองอันดับแรกก่อนเลยครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับพี่
ครับผมชื่อนายวิโรจน์ เสือมั่นบ้านปงมะข้าวตำบลท่านางงามอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเป็นผู้ช่วย รักษาความสงบอยู่ครับ
อ๋อครับผมเนี่ยนะครับพี่ตอนนี้พี่โรจน์ครับไม่ทราบว่าตรงที่เราใช้เลี้ยงควายเนี่ยที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่
ที่ ตำบลท่านางามครับ
อ๋อตำบลท่านางาม
ครับ
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะปักหมุดพิกัด GPS นะครับที่คอกของพี่วิโรจน์เลยนะครับพี่โรจน์เลยนะครับขออนุญาตเรียกชื่อเล่นพี่ยังไงดีครับพี่โรจน์เนาะ
ครับ พี่โรจน์ครับ
พี่โรจน์นะครับพี่โรจน์ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นเดี๋ยวยังไงเนี่ยพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะทำพิกัดที่อยู่เป็นพิกัด GPS ให้พ่อแม่พี่น้องเดินทางตามแผนที่มาได้เพื่อความสะดวกเนาะ ภายหลังแต่ตอนนี้เรามาพูดคุยเรื่องที่มาที่ไปของพี่โรจน์ก่อนพี่โรจน์ครับอยากจะรบกวนถามนิดนึง
ครับ
ที่มาที่ไปของการมาเลี้ยงควายพี่โรจน์เนี่ยเลี้ยงเริ่มเลี้ยงเนี่ยนานหรือยังพี่
เลี้ยงมา30 ปีแล้วครับ
โอ้โหนะฮะเนี่ยพ่อแม่พี่น้องครับ30 ปีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องประสบการณ์นะครับความรู้ความเข้าใจเรื่องควาย นะฮะพี่โรจน์ตอนนี้มีควายทั้งหมดกี่ตัวพี่ตอนนี้
25 ตัวครับ
25 ตัว
ครับ
นะฮะเนี่ยฮะคือช่วงแรกเนี่ยควายทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งตัวที่นำเข้ามาใหม่ด้วยตัวข้างหลังเนี่ยนะครับ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องเนี่ยตัวนี้ที่ให้ดูเนี่ยเป็นควายที่พี่โรจน์นำเข้ามาใหม่แยกออกจากฝูงอยู่เพราะว่าน่าจะยังเข้ากันไม่ได้เนาะพี่เนาะ
ยังครับ
นะฮะ
พอซื้อมาใหม่แล้วมันเป็นควายท้องด้วยควายสาว
ครับ วันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวพามาดูควายพี่โรจน์ผมเองก็ยังไม่เคยเห็นนะบอกตรงๆนะพ่อแม่พี่น้องนะผมก็ถามทางมาเรื่อยนะครับวันนี้มีโอกาสมาได้ยินมานานแล้วว่าบริเวณเนี้ยครับมีควายสวยเลี้ยงอยู่ก็เลยติดตามสอบถามนะครับชาวบ้านนะครับพี่ๆน้าๆนะครับถามทางเรื่อยมาครับจนมาเจอขี่มาเรื่อยจนมาเจอครับนึกว่าจะไม่เจอละนะครับก็มาเจอควายพี่โรจน์จริงๆนะครับก็ไม่ได้นัดหมายไม่ได้บอกพี่โรจน์ล่วงหน้าด้วยนะไม่เคยโทรหากันด้วย นะครับเป็นวันแรกที่เข้ามาหากันก็จะพามาเยี่ยมชมดูควายพี่โรจน์ก็ก่อนจะเข้าคอกครับพอดีพี่โรจน์จะเอาเข้าคอกอยู่แล้ว ก็เลยเข้ามาขอพี่โรจน์ถ่ายทำนิดนึงขออนุญาตท่าน นะครับถ่ายทำนิดนึงเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแบบใกล้ชิดอีกทีนึงตอนนี้มาสอบถามนิดนึงพี่โรจน์ครับควายที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นควายระดับแบบไหนครับพี่โรจน์
ก็เป็นไอ้ควายไทยกลางอะ
ควายไทยกลาง
ครับควายอีสาน
อ๋อควายอีสานนะครับก็คือมีพ่อพันธุ์คุมฝูงไหมครับพี่โรจน์
มีครับ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เรา ยังชมกันแบบไกลๆอยู่นะพ่อแม่พี่น้องนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับพี่โรจน์ครับผมเรียนสอบถามนิดนึง อยากจะสอบถามเบอร์โทรติดต่อพี่โรจน์นะครับเผื่อมีคนอยากจะพูดคุยด้วย
ไม่เบอร์จำไม่ได้มันอยู่ตรงเมีย
อ๋อเหรอ คุณพี่ครับพี่เบอร์อะไรนะพี่เบอร์ท่านไหนก็ได้
ไม่ต้องเป็นเบอร์ฉัน
เดี๋ยวรอคุณพี่ผู้หญิงนะครับหาเบอร์ก่อนตอนนี้พี่โรจน์จำไม่ได้นะฮะเลี้ยงแต่ควายอย่างเดียวเลย โอ้โหเบอร์โทรก็สาวขอเบอร์ทำไงนะพี่โอ้หมดสิทธิ์เลย
โอ้โห หมดเสร็จไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะฮะพี่โรจน์อะไรนะพี่เอาใหม่พี่ 094-842-1226 นะครับอันนี้เบอร์พี่โรจน์นะครับเดี๋ยวค่อยไป คงไปทวนเนาะพี่เนาะเพราะว่าผมก็เองก็จำไม่ได้เนาะเดี๋ยวผมจะไปใส่ข้อมูลให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยทราบอีกทีหนึ่งนะครับในรายละเอียดใต้คลิปนะครับดูนะพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศทำเลที่เลี้ยงควายของพี่โรจน์เนี่ยผมอิจฉาพี่โรจน์อย่างหนึ่งคือพอมาถึงเนี่ยผมมองเห็นวิวนะฮะบริเวณที่เลี้ยงเนี่ยมีแต่แหล่งน้ำนะครับ
ครับครับ
นะฮะยิ่งแหล่งน้ำที่เริ่มลดตัวลงเนี่ยแห้งลงเนี่ยบริเวณด้านข้างเนี่ยหญ้าขึ้นเขียวชอุ่มเต็มไปหมดเลยอิจฉามากดูนะฮะเนี่ยหญ้าควายทั้งนั้นเลย เนี่ยพ่อแม่พี่น้องดูควายกินจนเตียนเป็นแนวไปเลยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องนี่คือผมบอกตรงนะพี่โรจน์เจอพื้นที่แหล่งทำเลทองสำหรับการเลี้ยงควายเลยนะฮะมี2ด้านด้วยกัน
ครับ
นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่ง นี่ฮะนอกจากนี้ยังมีแอ่งน้ำอีกนะพ่อแม่พี่น้องนะยังมีบึงข้างหลังอีกนะตอนนี้เมื่อสักครู่เนี่ยผมเดินไปดูมาแล้วบึงตรงนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของคลองนะครับคลองนี้มีคลองคู่แฝดนะคลองตรงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องกับคลองอีกฟากหนึ่งเป็นคลองเส้นคู่ขนาน นะฮะ คือพูดง่ายๆคือแหล่งเลี้ยงเนี่ยเหลือเฟือเลยนะฮะสำหรับพี่โรจน์ นะฮะไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่เป็นของตัวเองก็สบายเลย นะตอนนี้มีลูกพันธุ์เกิดใหม่เยอะไหมครับพี่โรจน์
ก็ที่เกิดใหม่อีก3ตัว
3ตัวเป็นยังไงบ้างพี่เพศเมียเพศผู้
ครับ ก็เพศผู้ทั้งนั้นเลย3ตัว
โอ้โหบอกตรงๆเพื่อพี่น้องเจออีกแล้วแต่ละที่ที่ผมไปดูช่วงนี้นะครับปีนี้มีแต่เพศผู้นะฮะผลผลิต
มัน
นะครับ
ชะตาปีของเขาอะ
อ๋อเหรอพี่ปกติเป็นอย่างนี้ไหมพี่โรจน์
ครับ เป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวผู้ชุดนึงแล้วก็เป็นปีต่อไปก็เป็นตัวเมียอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็2 ปี2 ปีต่อ1ตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้
แต่ที่นี่คือ ปีละตัว
ปีละตัวนี่คือ ยังไงพี่
มันแบบปีนี้คลอดแล้วนะ
ครับพี่
พอได้มา3 เดือนปุ๊บทับเสร็จปุ๊บ
ทับ นับรอบ
ก็ไปอีก
10 เดือนก็รอรับ
9 เดือน
9 เดือนก็รอได้เลยเหรอ
9 เดือน ครับ
โอ้แสดงว่าเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องครับแม่พันธุ์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีระบบสืบพันธุ์ที่ดีครับเนี่ยผสมปุ๊บนะครับเนี่ยก็พร้อมที่จะได้ลูกพันธุ์ในปีถัดไปทันทีเลยคือรอบอะไรเนี่ยไม่ค่อยคลาดเคลื่อนเนาะ
ไม่เคลื่อนครับ
พี่โรจน์ โอ้แน่นอนจริง แต่มองดูไกลๆตอนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับลูกพันธุ์หลายตัวเลยแต่ ถามคร่าวๆถามเรื่องหน้าล่วงหน้าเผื่อเฉยๆนะพี่โรจน์นะ
ครับ
มีโอกาสที่จะแบ่งไหมพี่โรจน์
ไม่ครับ
ยังเหรอพี่ตอนนี้
ยังครับยังครับ
ไม่เป็นไรเนาะเราพาพ่อแม่พี่น้องมาทำความรู้จักพี่โรจน์ไว้เนาะอนาคตเนี่ยไม่ว่าที่ไหนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อถึงเวลาเนี่ยก็ต้องมีการแบ่งปันกันแน่นอนแต่ตอนนี้พี่โรจน์ยังไม่พร้อมอยากจะ
ครับ ใช่ ยัง
คิดยังไงพี่คืออยากจะให้มันยังไงมากขึ้นกว่านี้
ก็อยากจะ แพร่พันธุ์ให้มันกว้างไปกว่านี้หน่อย
โอ้ยังนะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นเป้าหมายของแต่ละท่านเนาะแต่ละท่านก็มักจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนพี่โรจน์ก็เช่นกันครับมีเป้าหมายที่ชัดเจนก็ไม่ว่ากันนะครับเราพามาชมบรรยากาศมาชมวิถีการเลี้ยงควายของพี่โรจน์นะครับเป็นอีกแบบรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจมากแล้วก็มาดูทิวทัศน์มาดูบรรยากาศนะครับพื้นที่ใช้เลี้ยงควายน่าอิจฉามากผมเห็นแล้วอิจฉา ก่อนหน้านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อสัก5 นาทีก่อนหน้าที่ถ่ายทำเนี่ยผมก็พูดคุยกับพี่โรจน์เล็กน้อยแล้วก็เดินดูวิวเดินดูพื้นที่โอ้โหอิจฉาพี่โรจน์จริงๆเนี่ยฮะเดี๋ยวสักครู่พี่โรจน์ก็จะไล่ควายเข้าคอกละพ่อแม่พี่น้องนะเดี๋ยวเราก็จะดูพี่โรจน์นะครับ ตามดูพี่โรจน์ว่าชีวิตในช่วงเย็นเนี่ยพอดีเรามาถึงก็ช่วงเย็นละก็ถึงเวลาเข้าคอกก็ขอพี่โรจน์แบบเบรกพี่โรจน์ไว้สักครู่หนึ่งขอชมบรรยากาศแล้วเดี๋ยวจากนั้นเนี่ย นะครับพี่โรจน์ก็จะให้ควายเข้าคอกนะควายนี่เขาตื่นไหมพี่ตื่นไหม
ไม่ตื่นครับ
ถ้าเข้าไปใกล้ได้ไหมพี่
ได้ครับ
เนาะครับขอเข้าไปเก็บภาพควายของพี่โรจน์สักนิดหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องได้ชื่นชมนะฮะบรรยากาศดีมากพ่อแม่พี่น้องอิจฉาพี่โรจน์อย่างหนึ่งที่อิจฉาแล้วล่ะคือหญ้าเนี่ยแหละแม่ทำเลดีจริงๆนะฮะตอนนี้ทั้งหมดกี่แม่นะพี่ผมลืมไปละ
ได้เลยครับ ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดกี่ตัวเลยกว่ากี่ตัว
25ตัว
25ตัวเป็นตัวเมียกี่ตัวพี่แม่พันธุ์พร้อมจะมีลูก
แม่พันธุ์เอง14
14 ตัว
ครับ
โอ้โหดูนะพ่อแม่พี่น้องครับพามาชมบรรยากาศรวมทั้งตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยไหมพี่รวมยัง
รวมครับ
อ๋อเนี่ยครับ แม่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ดูนะฮะเดี๋ยวไปพาไปดูแม่พันธุ์ที่เข้ามาใหม่ของพี่โรจน์สักหน่อยเห็นบอกว่าเอาเข้ามาไม่แพงมากครับใกล้ท้องก็คือ ใกล้จะคลอดแล้วมั้งเนี่ย
ใกล้แล้วครับ
นะฮะนี่ย้อนแสงนิดนึง เนี่ยฮะนี่คือแม่ควายที่พี่โรจน์เอาเข้ามาใหม่อันนี้ได้มาจากที่ไหนครับพี่โรจน์
ก็ซื้อในหมู่บ้านนี่เนี่ยคือว่าเขาเดือดร้อนเงิน
อ๋อก็เลยขายให้พี่โรจน์
ครับ
เนี่ยฮะเป็นแม่พันธุ์ควายสาวน่าจะท้องแรกป่ะพี่โรจน์
ท้องแรกครับ
ไม่นะฮะ เนี่ยฮะได้มากี่บาทนะพี่โรจน์ตัวเนี้ย
35
35,000นะพ่อแม่พี่น้องนะเป็นควายบ้านๆเรานี่แหละครับเนี่ยฮะ นะฮะถือว่าสวยในระดับควายบ้านๆนะ โอ้โหนะฮะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยฮะอาจจะย้อนแสงนิดนึงผมเลยต้องมาอยู่มุมนี้อาจจะให้เห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะพ่อแม่พี่น้องดูคร่าวๆดูบรรยากาศดูรูปทรงรวมๆนะฮะโอ้โห บอกตรงครับ แม่ ดูก็รู้ครับดูคนเลี้ยงก็รู้ว่ามีความสุขนะครับลงไปแช่น้ำกับควายเลย นะฮะเปียกปอนเลย เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตพี่โรจน์นะครับลงไปเก็บภาพข้างล่างหน่อยได้ไหมพี่
ครับครับครับ ได้ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราตามพี่โรจน์ไปนะฮะ นานๆได้มาเจอครับโอ้โหผมโอ้ไม่มีลวดไฟฟ้า
ไม่มีครับ
ผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้
ผมไม่ได้ใช้ครับ
นะฮะตอนนี้ดูนะครับการเลี้ยงมันมีความสุขตรงนี้ครับได้เห็นคนเลี้ยงมีความสุขครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยมาชมบรรยากาศมาทำความรู้จักพี่โรจน์และครอบครัวนุชภรรยาพี่โรจน์นะครับเดี๋ยวให้ชมภรรยาพี่โรจน์ พี่ชื่ออะไรนะพี่ พี่น้องนะฮะภรรยาพี่โรจน์คือพี่น้องเนี่ยคือพี่น้องก็เลี้ยงช่วยเลี้ยงอยู่ประจำอยู่แล้ว นะฮะ เดี๋ยวลองลงไปตามพี่โรจน์ไปครับพี่โรจน์เดินนำไปละ ดูบรรยากาศนะฮะพ่อพี่น้องทางค่อนข้างชัน
มาเร็วเร็ว เข้าบ้านกันเร็ว
ดูนะครับ
มา
แหมวันนี้ไม่มีอะไรมากพาพ่อแม่พี่น้องมาทำความรู้จักกับผู้เลี้ยงควายท่านหนึ่งนะฮะ รู้จักไว้เยอะๆยิ่งดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเก็บเป็นข้อมูลนะครับโอกาสหน้าเนี่ยเราจะได้มีตัวเลือกเยอะในการเลือกซื้อควาย นะครับเมื่อไหร่ที่พี่โรจน์เนี่ยอยากจะเปิดแปลงเมื่อไหร่พ่อแม่พี่น้องก็แวะเวียนเข้ามานะฮะโอ้โหดูบรรยากาศนะพ่อแม่พี่น้องนะ เนี่ยหญ้าข้างหน้านะโอ้โห
มาเร็ว
หญ้านั้นเป็นหญ้าที่ควายผมเนี่ยหญ้าข้างหน้านั่นนะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเป็นหญ้าชนิดเดียวกันกับที่เขากำลังกิน อยู่ตอนนี้ครับพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมเฮี้ยนเตียนใช่ เนี่ยฮะ ดูนะครับ เนี่ยเฮี้ยนเตียนเลยครับหญ้า ควายชอบมากเป็นควายเป็นหญ้าอ่อน นะฮะ ดูฮะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีแต่หญ้าชนิดนี้ จะตามพี่โรจน์ไปดูครับ โอ้โหหญ้านี่เหลือเฟือครับ ควายนี้ไม่ต้องบำรุงอะไรก็ได้ครับเนี่ยหญ้าแค่นี้หญ้าขนาดนี้หญ้าอ่อน นะฮะ บางท่านก็กลัวว่ากินหญ้าอ่อนมากไปจะขี้เหลวมันก็ จะมีบ้างครับแต่ไม่เป็นอันตรายนะพี่น้องนะ
สาว
เนี่ยเป็นธรรมดานะฮะควายต้องส่งเสียงให้รู้เสียงเจ้าของนะฮะ
ไอ้สาวไอ้สาว อีนน
แม่ใช้ได้นะพี่โรจน์เนาะ โอ้โห นี่ฮะบรรยากาศ นะฮะ พื้นที่ ลาดเตียนใช่ ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ โอ้โหดูเขากินนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ ดูเขากินนะ โอ้โหเตียนแบบชนิดที่แบบว่า ดูนะ ถึงโคนเลยนะครับเขากินแบบ เดี๋ยวไปดู วันนี้เราก็ มาชมคุณภาพควายของพี่โรจน์ เนี่ยดูนะฮะ
ใช่ ไอ้หนูลงงูนเลย
นี่นะฮะ มุมนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะพ่อแม่พี่น้องนะ แต่ชมนะฮะควาย พี่โรจน์เราคงได้ดูแต่ไกลๆเงี้ยนะพ่อแม่พี่น้อง ดูไกลๆเนี่ย โอ้แม่นะ
ไปตามทางเร็ว
โอ้แม่นั้นน่าสนใจนะแม่นั้นนะพี่ โรจน์แม่อยู่ตรงกลางอะ โอ้โห นะฮะ วันนี้เราคงไม่โฟกัสอะไรมาก
ซอย
นะฮะคงไม่โฟกัสอะไรมากครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องเราแวะมาเยี่ยมชมจริงๆไม่ได้บอกพี่โรจน์เลยไม่ได้โทรบอกกล่าวอะไรกันเลย นะฮะ เนี่ยครับ คือผมถามไถ่เส้นทางนะครับที่อยู่พิกัดที่อยู่ของคอกควายเนี่ยปากเปล่ามาเรื่อยครับจอดถามทางตลอด นะฮะจนมาเจอที่สุดอยู่กลางทุ่งนาลึกๆเนี่ยฮะ ก็ให้ดูบรรยากาศ เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ดูนะครับ โอ้โห บรรยากาศนี่สุดๆไปเลย เดี๋ยวตามเจ้าของไปครับ โอ้โหควายก็สวยหลายตัวครับ นะฮะแม่พันธุ์เนี่ย ตอนนี้ลูกควายยังบอกไม่ได้แต่แม่พันธุ์ตอนนี้ใหญ่ๆเนี่ยหลายตัวเลย นะแม่พันธุ์มีแต่ดีๆ นะครับน่าสนใจ มันจะย้อนแสงนิดนึง นะฮะแม่พันธุ์ค่อนข้างคุณภาพดีพ่อแม่พี่น้อง นะ แม้จะเป็นควายบ้านๆพี่โรจน์ออกตัวว่าเป็นควายบ้านๆแต่ว่าดูไม่ธรรมดา นะพ่อแม่พี่น้องไม่ธรรมดาเลย นะฮะคงได้ดูแบบไกลๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทางชันมากนะเป็นทางหลักของควาย ตัวใหม่โด
โดนรังแก
นรังแก
โดนรังแก
<laughs> ตัวใหม่โดนรังแก ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ มาดู ช่วงเย็นๆนะครับต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่ว่าให้ชมได้ไม่มากนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เขากำลัง พี่ๆเขากำลังเอาควายเข้าคอก นะ
ไปไปไป มาเชือกไปไหมนะสวย
จัดแถวกันเลยจัดแถวกันเลย
นี่นะฮะ เป็นเรื่องปกตินะพ่อแม่พี่น้องนะนี่นะชีวิตคนเลี้ยงควายครับ ต้องส่งเสียงดังให้ควายได้จำเสียงเจ้าของได้ให้รู้คำสั่งครับ เรียกเข้าคอกหรือ อะไรเงี้ยแค่ส่งเสียงเรียกเข้ามานะครับเข้าคอกเขาก็จะเดินเข้าแถวกลับบ้านละ ควายตัวเข้ามาใหม่เนี่ยรู้สึกจะไม่ค่อยสูงมากนะครับยังเป็นควายสาวอยู่ นะท้องแรกแต่ตัวอื่นๆเนี่ยสูงนะครับสูงใช้ได้เลย นะฮะสวยเลย นะครับ ประทับใจครับประทับใจ ดูบรรยากาศนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ที่เราไล่ควายขึ้นมาเมื่อสักครู่ครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวให้ดูส่วนทางด้านขวามือ นะครับส่วนทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นคลองใหญ่คลองหนึ่ง นะครับ จะเป็นคลองใหญ่คลองหนึ่งซึ่งอาจจะดูยากนิดนึงเพราะมีนะครับป่าหนาม บังอยู่ นะ บรรยากาศนี่บอกตรงๆเลยว่าสวยมาก นี่ฮะ คลองนี่ลึกมากนะครับอย่างกับแม่น้ำผมบอกได้เลยว่า จะเรียกว่าแม่น้ำนี่ก็ไม่ต่างเลยกว้างมากและลึก ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่นะครับเมื่อสักครู่ที่เราไล่ควายขึ้นมานะครับตรงนี้ที่เราไล่ควายขึ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ย นะที่เราถ่ายทำแล้วก็เดินเลาะมาจนมาขึ้นถนนด้านนี้ แล้วก็เดินเรื่อยมา เนี่ย เจ้าของ ตามไปดูครับเราตามดูจนเข้าคอกเลย นะฮะ วันนี้ไม่พร้อมครับอุปกรณ์ขาดครับ memory card ก็ลืมครับก็เลยใช้ memory card กระจอกกระจอกถ่ายไปก่อน นะฮะตัวหลักไม่ได้เอามาลืม ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยดู ดูพี่โรจน์ก็ ดูแลตัวที่มาใหม่เป็นพิเศษนะฮะ ได้มาถูกนะฮะ แม่พันธุ์พี่โรจน์เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยใหญ่ๆนะครับลูกพันธุ์ก็สวยๆนะครับแต่ว่ายังค่อนข้างอายุน้อยอยู่ นะครับยังไงก็พี่โรจน์ก็ยังไม่พร้อมที่จะแบ่งด้วย นะครับเนี่ยพี่โรจน์ อยากจะให้ มีลูกพันธุ์นะครับแม่พันธุ์แม่บล็อกเนี่ยเยอะกว่านี้หน่อย นะครับถึงจะแบ่งตอนนี้ก็อยากจะเก็บไว้ก่อน นะครับแม้กระทั่งลูกพันธุ์ แต่ตัวผู้นี้ไม่แบ่งเหรอพี่ตัวผู้ก็ต้องแบ่งมั้ง
ตัวผู้มันต้องให้
ได้อายุ
เป็นหนุ่มแล้วอะ
อ๋อ ต้องรอให้ได้อายุเป็นหนุ่มเหรอพี่
ครับ
แม่
อายุเป็นหนุ่มก็ปล่อย
นะครับมีหลายท่านเลยที่คิดแบบนี้นะครับคิดแบบว่ารอให้ ได้อายุ สักนิดหนึ่งก่อนถึงจะปล่อย แม่ดูนะฮะ ที่เนี่ยที่เราจะไปเนี่ยเป็นคอกหลักคอกเดียวเลยใช่ไหมพี่
คอกหลักคอกเดียวครับ
อ๋อผมจะได้ปักหมุดเนาะ เพราะว่าถ้ามีหลายที่จะได้ปักหลายที่
เพราะมันไกลนะ
อ๋อครับพี่
ไกลนะแต่ต้อง เอารถตามตูดไป ผมจะลงที่ตรงในบ่อดินที่ว่าเข้าไปอะ
อ๋อ เดี๋ยวเดินตามไปครับเดี๋ยวเดินตามไป ต้องเดินตามไปไกลเลยเหรอพี่
ไกลครับไกลครับ
อ๋อ
นู่นแหละ ป่าไผ่อยู่นะ
ไหนฮะ โอ้โหพ่อแม่พี่น้องครับ
นู่นนะป่าไผ่อยู่นะ
โอ้โหตายโอ้โห โอ้มาไกลจริงครับพี่
ไกลครับ
โอ้โหครับผมเดินกลับยาวเลยเงี้ย ตายแล้ว แม่สวยจริงพี่รถ ไม่ธรรมดานะ แม่